งานเข้ารัวๆสำหรับซ้อแอนอรดี มื้อนี้ก็มีถึงสองงานซ้อน ยังเก็บตกงานอยู่ทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนหมอลำใจเกินร้อยกลับภาคอีสาน เตรียมปิดฤดูกาล มื้อนี้สำหรับซ้อแอนอรดี เปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์สิเนหา ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 4 โมงมื้อนี้ และงานที่สอง งานผลไม้ชะอมแฟร์ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี งานเข้ารัวๆกันเลยสำหรับซ้อแอนอรดี ส่วนหมอลำใจเกินร้อย มื้อนี้แสดงอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิ บ้านดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ก่อนสิกลับไปสารคาม มื้ออื่นวันที่ 18 อาสมปู่ฤาษีคัมภีร์ เชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เป็นการแยกกันทำงานของซ้อแอนอรดีและบอยศิริชัย ยังเก็บตกงานอยู่ทางกรุงเทพและปริมณฑล ถึงวันที่ 22 ก่อนสิกลับไปภาคอีสาน เอา ก็ตามไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นได้พี่น้อง